ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ในหัวข้อ คนในฝันมีจริงไหมนะคะ เราจะลองมาส่องกันดูนะว่า คนที่คุณแอบฝันอยู่ในใจหรือว่าสเปคแบบไหนที่คุณชอบนะคะ หรือแม้แต่อะไรก็ตามที่คุณจินตนาการถึงคนที่คุณจะสามารถอยู่ด้วยในอนาคตได้นะคะ เขามีตัวตนอยู่ในชีวิตจริงหรือเปล่า เขาจะออกมาจากเทพนิยายและกลายมาเป็นเทพบุตรในชีวิตจริงของคุณหรือเปล่านะคะ จะกลายเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายในชีวิตจริงสำหรับคนที่มาเลือกกองไพ่ในวันนี้ไหม เขามีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่า ก็ลองมาเช็คกันด้วยการเลือกกองไพ่นะคะว่ากองไพ่ทั้งหมด4กองตุ๊กตา4ตัว จะมีกองไหนนะคะที่บอกกับคุณได้ว่าคนในฝันของคุณนั้นมีตัวตนอยู่ในชีวิตจริงของคุณได้หรือไม่ และก็นะคะเชื่อว่านี่เป็นการดูดวงโดยรวมไม่ว่าคนในฝันของคุณนั้นจะมีอยู่จริงในชีวิตจริงของคุณหรือเปล่า แต่แม่หมอเชื่อนะคะว่าขอแค่ใครสักคนหนึ่งที่รักเราจริงจากใจเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นความรักที่เรียกได้ว่ารักในฝันรักในอุดมคติอยู่แล้วล่ะค่ะ และก็นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาดูกันแบบเป็นอรรถรสในความสนุกสนาน ว่าคนในฝันของคุณนั้นจะมีตัวตนอยู่จริงไหม หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักทายมาที่ Facebook MinervaTarot และก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมานะคะ และไปดูกันเลยดีกว่าว่าคนในฝันของคุณจะกลายมาเป็นคนในชีวิตจริงของคุณได้หรือไม่ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่1นะคะ ในหัวข้อคนในฝันมีจริงไหม อย่างแรกเราจะแอบมาส่องกันก่อนนะคะว่านิยามของคนในฝันของคุณเนี่ยมันมีในรูปแบบไหนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ เรียกได้ว่าคนในฝันของคุณเนี่ยคุณอาจจะเคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าเคยรู้สึกว่าต้องการใครบางคนนะคะ จากบนฟ้าลงมาอยู่ข้างๆฉันสักทีเถอะอะไรประมาณนี้ คุณเองอยากจะได้คนที่ให้ความรู้สึกเหมือนการได้กลับบ้านนะคะ การได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงเวลาที่อยู่ด้วยกัน การได้อยู่กับใครสักคนที่เป็นเหมือนคนในครอบครัว คนในบ้านของคุณนะคะ ทำให้รู้สึกว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยมันมีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความอิ่มเอมใจ แล้วก็คุณรอคอยเขานะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ว่าจะมีคนผ่านมาแค่ไหนก็ตามในชีวิตนะ คุณเองก็ยังคงรอคอยใครสักคนที่น่าจะใช่ แล้วก็เหมือนกับเลือกไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้ตกลงปลงใจกับใครง่ายๆ และก็นะคะสำหรับพรที่คุณขอไปเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความหลากหลายมากมายนะคะ เรียกได้ว่าเป็นไพ่7ถ้วย 7ถ้วยคือความคิดที่มันค่อนข้างจะมีช้อยเยอะนะคะ ตั้งโจทย์เอาไว้1แบบ2แบบ3แบบ4แบบ5แบบ แต่ยังไม่มีอะไรที่มันเป็นแบบที่ชัดเจนในใจของคุณอย่างแท้จริง บางทีผ่านไปปีหนึ่ง2ปีคุณก็เปลี่ยนสเปคอีกแล้วนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีสเปคที่มันหลากหลายรูปแบบ มันก็เลยเหมือนกับว่าตรงเนี้ยสเปคคนในฝันของคุณนะมันไม่ได้มีแค่แบบใดแบบหนึ่ง แล้วก็ยังไม่ได้ฟันธงลงไป 100% นะคะ ว่าคุณปรารถนาคนแบบไหนกันแน่ มันก็เลยเหมือน มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของสเปคคนที่ชอบ เดี๋ยวพอแบบช่วงหนึ่งชอบซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งก็จะไปประมาณนั้น เดี๋ยวสักพักหนึ่งเริ่มฮิตหนุ่มสไตล์นี้ คุณก็จะมาประมาณนี้ มันก็ได้มีความรู้สึกว่าสเปคของคนกองนี้เนี่ยบางทีก็ค่อนข้างจะอีรุงตุงนางเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าคุณรอใครกันแน่ และบางทีการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย การที่อาจจะยังไม่เจอคนในฝันจริงๆ มันอาจจะไม่ใช่เพราะว่าท่านไม่แม่นหรือว่าไม่ให้ความช่วยเหลือนะคะ แต่อาจจะหมายถึงการที่คุณขอพรไปนะ คุณยังไม่ชัดเจนกับพรที่คุณขอมากพอนะคะ ว่าคนในฝันจริงๆแล้วของคุณมันจะเป็นไลฟ์สไตล์แบบไหนรูปแบบไหนนะคะ หรือว่า รูปร่างหน้าตานิสัยใจคอเชื้อชาติอะไรเนี่ย มันยังไม่ชัดเจนนะคะ และถ้าถามว่าคนในฝันนั้นจะมามีชีวิตจริงข้างๆคุณได้หรือเปล่า มองว่ามันก็ตามที่บอกเลยว่าสเปคคุณเองก็ยังไม่ชัดเจน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รับพรจากคุณมาก็ยังงงๆอยู่ว่าควรจะดลบันดาลให้คุณในรูปแบบไหนดีนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าคนในฝันที่จะออกมาอยู่ในชีวิตจริงได้เนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะต้องปรับทัศนคติในเรื่องของการมองโลกจากภายนอกมากจนเกินไป บางครั้งคุณจำเป็นจะต้องหนักแน่นกับตัวตนภายในของคุณให้ได้ซะก่อน อย่าเอาจิตของเราส่งออกไปข้างนอกนะคะ เวลาที่มีคนมาบอกว่านี่เธอแบบนั้นน่ะกำลังหล่อนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คอยตามเขาไป มันก็จะยิ่งทำให้แกนหลักในการยึดในเรื่องของสเปค หรือว่าความต้องการในชีวิตของเราอะค่ะ ยิ่งห่างไกลความเป็นจริงออกไปทุกที เพราะว่าร้อยพ่อพันแม่นะคะ แต่ละคนมีสเปค มีความรู้สึกชอบไม่ชอบชังไม่ชัง มันคนละแบบกันนะคะ ถ้าหากคุณฟังเสียงจากภายนอกมากเกินไป คุณก็จะไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง และคุณก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ชีวิตคุณปรารถนาคนแบบไหนกันแน่ในชีวิตจริงนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ช่วย มองโลกในเรื่องของความรักในแง่ดีให้มากกว่านี้หน่อยนะคะ บางทีคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่มีโอกาสในการเลือก คุณไม่มีโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับคนที่ใช่จริงๆแต่จริงๆแล้วอะค่ะ มันเป็นเพราะว่าคุณยังไม่สร้างแรงดึงดูดภายในตัวของคุณเองให้มากพอ คุณยังไม่ชัดเจนกับตัวเองให้มากพอว่าคุณปรารถนาสิ่งไหน เพราะงั้นสิ่งแรกของการดึงดูดความรักที่ดีแล้วก็คนที่ใช่นะคะ คือเราจะต้องฟันธงให้ได้ก่อนว่าคนที่ใช่สำหรับเราเป็นแบบไหนนะคะ แล้วหลังจากนั้นขอให้เราเชื่อมั่นค่ะว่าบนโลกนี้มีมนุษย์อยู่มากมายนะคะ มันต้องมีสักคนแหละที่เป็นแบบที่เราต้องการนะคะ และเขาก็จะมายืนอยู่ตรงหน้าเราได้ในที่สุดสักวันหนึ่ง เพราะงั้นนะคะ คนกองนี้อาจจะต้อง ปรับในเรื่องของการมองความเป็นไปได้ในชีวิตให้มากขึ้น แล้วก็เชื่อมั่นนะคะในตัวของตัวเอง อย่าให้ความสำคัญกับคนภายนอกมากนัก ขอให้รู้ว่าเราต้องการอะไร เราต้องการใคร และเชื่อว่าความต้องการของเราเนี่ยมันเป็นไปได้นะ เพราะถ้าหากคุณไม่เชื่อแม้กระทั่งความต้องการของตัวคุณเอง แล้วคนอื่นที่เขามาบอกว่าคุณจะต้องเป็นให้ได้ คุณจะเชื่อได้ยังไงว่าคุณสามารถเป็นตามที่เขาบอกได้จริงไหมคะ แล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้นะคะสำหรับคำแนะนำของไพ่อลิสนะคะ ก็อลิสอยากจะบอกคุณนะคะว่า อะไรก็ตามที่คุณเสียดายนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆหรือว่าอะไรต่างๆที่ผ่านมาในชีวิต ขอให้คุณปล่อยมันไปนะคะ ความเสียดายไม่ได้ช่วยอะไร อะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วก็แล้วไป อะไรที่มันเคยแบบเหมือนผ่านมาแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเราอะค่ะ ขอให้ปล่อยมันไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะคะ เพราะถ้าหากเรามัวแต่นั่งเสียดายอย่างเดียวเนี่ย ชีวิตในปัจจุบันกับอนาคตของเราก็จะหายไปโดยอัตโนมัติ แล้วเราก็จะต้องมานั่งเสียดายอีกเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันนะคะ การอยู่กับอดีตอาจจะเป็นสิ่งที่ดีในเรื่องของการมองหาแล้วก็ใคร่ครวญในเรื่องของบทเรียนชีวิต แต่ว่าเมื่ออยู่กับปัจจุบันและอนาคต เราจะรู้ว่าชีวิตเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำอะไรให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิมได้อีกนะคะ เพราะงั้นนะคะสำหรับช่วงนี้ก็เริ่มต้นใหม่ชีวิตนะคะ ปีใหม่แล้ว เดือนมกรานะคะ ก็ขอให้ก้าวไปกับอะไรใหม่ๆในชีวิต การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การเชื่อมั่นในความเป็นตัวของคุณเองให้มากยิ่งขึ้น และก็ต้องระวังนะคะในเรื่องของการแสดงอารมณ์ บางครั้งคุณเองอาจจะมีความฉุนเฉียวหรือว่ามีความที่แบบว่าแสดงอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณคิดออกมา 100% มากจนเกินไป มันก็เลยทำให้ ผู้ที่จะเข้ามาหรือว่าสาวที่จะเข้ามานะคะ เกิดอาการสตันได้นะคะ เพราะงั้นขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ระวังในเรื่องของการแสดงอารมณ์ที่มากเกินไป แล้วก็ขอให้ชัดเจนนะคะในเรื่องของความคิดการกระทำอะไรก็ตามที่คุณเคยใช้ชีวิตแบบล่องลอยล่องลอยไม่รู้ว่าฉันจะเอายังไงกับชีวิตกันแน่ ช่วงเวลานี้เป็นสิ่งที่ดีมากค่ะในการเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการ ต้องชัดเจนกับสิ่งที่เป็นตัวเองให้มากขึ้นก่อน คุณจะต้อง healing ตัวเองนะคะ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในตัวเองให้มากขึ้น หลังจากนั้นคุณจะรู้เองละค่ะว่าสิ่งที่อยู่ภายในใจของคุณ คุณต้องการอะไร คนเราส่วนใหญ่ที่ไม่รู้ว่าต้องการอะไรหรือว่าเชื่อเสียงของคนอื่นมากเกินไป นั่นเป็นส่วนหนึ่งมาจากการที่คุณไม่ค่อยได้ฟังเสียงของตัวเอง แล้วก็ไม่เชื่อใจว่าตัวเองมีความสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตให้เป็นไปตามเป้าหมายของเราได้ เพราะงั้น กองที่1นะคะ สิ่งแรกสำหรับการเจอคนในฝันแล้วก็ชีวิตในฝันของคุณ คุณจะต้องเริ่มต้นนะคะ ด้วยการเชื่อมั่นและศรัทธาในความเป็นตัวของตัวเอง และก็เชื่อว่าคุณมีศักยภาพมากพอที่จะเป็นอะไรก็ได้ในแบบที่คุณอยากจะเป็น แล้วก็นะคะ หลังจากนั้นคุณก็พยายามอาจจะนั่งสมาธิหรือว่าอยู่เงียบๆ แล้วก็จดอะไรบางอย่างที่คุณคิดนะคะว่าคุณมีความคิดกับตัวเองในรูปแบบไหน แล้วก็อาจจะมีความฝันหรือว่าอะไรเก่าๆที่คุณยังไม่เคยทำให้มันสำเร็จแล้วคุณอยากจะทำมันนะคะ ลองใช้วิธีนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะเวลาที่แม่หมออยากตั้งเป้าหมายในชีวิต เราก็จะลองมาสังเคราะห์ดูด้วยการเขียนสิ่งที่เราคิดเนี่ยแหละค่ะ เขียนมันออกมาเรื่อยๆ แล้วมันก็จะค่อยๆเห็นสิ่งที่เราคิดขึ้นมาว่าอะไรที่มันเป็นจุดติดในชีวิตของเรานะคะ แล้วก็อะไรที่เรายังขาดในการกระทำที่ชัดเจนสำหรับจุดนั้น ส่วนใครนะคะที่รู้สึกว่าตายแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆ ก็สามารถมารับการโค้ชจากแม่หมอได้นะคะ ทักทายกันมาที่ Facebook MinervaTarot ค่ะ เรายินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาและก็ผู้คอยรับฟังเสมอนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมา และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่2นะคะ ในหัวข้อคนในฝันมีจริงไหมนะคะ ก็จะมาลองส่องกันอย่างแรกเลยนะว่า คนในฝันของคนที่เลือกกองที่2นะคะ จะเป็นคนสไตล์ไหนอะไรยังไงนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2เนี่ยเรียกได้ว่าคุณเองนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนภาพสีเทานะคะ เป็นอะไรที่น่าเบื่อนะคะ เป็นอะไรเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณอยากจะได้ใครสักคนนะคะ ที่ดูแล้วมีสีสันในชีวิต ดูแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสดใสมีความสุขในชีวิตมากขึ้นเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคุณนะคะทำให้คุณมีความสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเงิน support หรือว่าเรื่องของความสุขความสนุกในชีวิตการเดินทางไปด้วยกันอะไรแบบนี้ทำให้คุณรู้สึกได้ปลดปล่อยตัวเองนะคะ เป็นอิสรภาพในชีวิตมากขึ้น แล้วก็นะคะเป็นเหมือนของขวัญที่แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันในเรื่องของความสุขกับชีวิตนะคะ ก็เรียกง่ายๆว่าคนคนนั้นนะคะ ต้องเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าอะไรก็ตามในชีวิตมันได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ได้สดใสล่าเริงมีความสุข อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักนะคะ friendly อะไรแบบนั้นก็ได้นะ อารมณ์เหมือนราชินีไม้อะก็คือถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเก่งนะคะ มีความแข็งแกร่ง มีความสนุกสนานเข้าสังคมเป็น ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ก็เป็นเหมือนคนที่เรียกได้ว่า มีความน่ารักในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมสำหรับสังคมด้วยเหมือนกัน แล้วก็นะคะแน่นอนว่าอาจจะต้องหน้าตาดี บุคลิกภาพดี หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกว่ามองเขาแล้วไม่เบื่อนะคะ และถ้าถามว่าคนในฝันคนนั้นนะคะ ที่จะมาปลดปล่อยคุณจากชีวิตที่แสนน่าเบื่อนี้ จะมีอยู่จริงในชีวิตจริงของคุณหรือเปล่านะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะบางทีนะ คนที่เลือกกองนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ออกมาพบเจอผู้คนสักเท่าไหร่นะคะ ค่อนข้างจะมีความเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ เงียบๆ ชอบใช้ชีวิตแบบ alone นะคะ มีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง อยู่กับ สถานที่ที่คุณชื่นชอบ หรือว่ากลุ่มคนเล็กๆที่คุณเองอาจจะมีความรู้สึกคุ้นเคยกับพวกเขานะคะ คุณอาจจะไม่ค่อยเปิดใจสักเท่าไหร่นะ อาจจะเหมือนมีกำแพงในใจแล้วรู้สึกว่าชีวิตฉันต้องการความปลอดภัย ฉันยังไม่พร้อมที่จะเชื่อใจหรือว่าเปิดใจให้กับใครนะคะ แล้วก็คุณไม่ค่อยออกมาหาสังคมหาอะไรใหม่ๆในชีวิต ใช้ชีวิตแบบเดิมๆซ้ำๆจำเจอะไรที่เคยชอบอะไรที่เคยทำก็ทำอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิม ไพ่บอกว่าคุณจะต้องมีความกล้าหาญให้มากกว่านี้นะคะ กล้าที่จะเติบโตเปลี่ยนแปลง เจอกับเหตุการณ์ใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ หรือว่าผู้คนใหม่ๆ อาจจะต้องลองเดินทางหรือว่าใช้ชีวิตบ้างนะคะ เพราะว่าการเก็บเนื้อเก็บตัวมากเกินไปเนี่ย มันทำให้คุณชวดจากการเจอคนในฝันนะคะ และนี่ก็ผ่านไปแล้วกับปีชวดนะคะ เข้าสู่ปีฉลู เพราะงั้นได้เวลาทำตัวให้ผ่านฉลุยนะคะ ด้วยการออกมาจากที่อันเป็นคอมฟอร์ทโซนของคุณ แล้วก็ สร้างสิ่งใหม่ๆที่คุณปรารถนาในชีวิตให้มันประสบความสำเร็จนะคะ แล้วไพ่อลิสนะคะก็แนะนำว่าเนี่ยคุณนะคะเชื่อมั่นว่าตัวของคุณจะต้องเป็นแบบนี้ และคุณก็เชื่อว่าฉันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ อะไรที่เป็นอย่างเงี้ยมันคือตัวฉัน และทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าทัศนคติเนี่ยแหละค่ะที่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถพบเจอคนในฝันได้ เพราะว่าชีวิตที่มันเป็นเหมือนสีเทาของคุณนะที่คุณรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ได้มีสีสันมากพอ แล้วคุณต้องการใครที่มีสีสันเข้ามาในชีวิตคุณ แต่สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือคุณจะต้อง กลับไปนะคะรื้อถอนชีวิตที่มันเป็นสีเทาแล้วก็แสวงหาความเป็นสีสันในชีวิตของคุณเองก่อน ไม่งั้นคนที่มีสีสันก็ไม่อาจที่จะเข้ามาในโลกสีเทาของคุณได้ เพราะว่ากรอบความคิดของคุณเนี่ยแหละค่ะที่มันเป็นตัวปิดกั้นการเข้ามาของคนดีๆ คนในฝันของคุณนั่นเอง และอะไรก็ตามนะคะที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นพิษกับชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินการใช้ชีวิตที่อยู่หรือว่าคนที่มีความ toxic นะคะที่ไม่ได้สร้างความรู้สึกดีให้กับตัวคุณเอง ช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องล้างสารพิษเหล่านั้นออกไปจากชีวิต หรือ ไปโฟกัสในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณมีความสุข มีความสนุกสนานในชีวิตมากกว่าที่จะมาจมอยู่กับสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ happy เลยนะคะ เพราะงั้นคนที่จะเข้ามาเป็นคนในฝันของคุณได้อะค่ะ อาจจะไม่ใช่คนอื่นก็ได้นะคะ แต่หมายถึงการที่คุณเนี่ยแหละ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เป็นคนในฝันแบบที่คุณปรารถนา แบบที่คุณต้องการ เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ การที่เรากลับมารักตัวเอง ใช้ชีวิตในแบบที่เราปรารถนาจริงๆ แล้วก็สร้างความสุขให้กับชีวิตเราเอง เราอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนงาน ไม่ต้องเปลี่ยนสังคม ไม่ต้องเปลี่ยนที่อยู่ แต่เริ่มจากการเปลี่ยนทัศนคติในการมองโลกในแต่ละวัน อะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิต พยายามมองหาสิ่งดีๆนะคะ ในสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นงานเดิมๆหรืออะไรก็ตาม และถ้าหากมองหาสิ่งเหล่านั้นไม่ได้จริงๆ คุณก็สร้างสิ่งใหม่ที่จะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น เพิ่มเข้ามาในชีวิตวันละนิดวันละหน่อยนะคะ แล้วโลกของคุณจะค่อยๆเปลี่ยนจากสีขาวดำกลายเป็นสีสันที่คุณค่อยๆระบายลงไปในแต่ละวันนั่นเองนะคะ เพราะงั้นคนที่เลือกกองนี้นะคะ อยากจะเชียร์นะ ให้มีกำลังใจในการเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนชีวิต แล้วก็สร้างความสุขให้กับตัวเองมากขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วแน่นอนว่าถ้าหากคุณรักตัวเอง มีความสุขกับชีวิตแบบที่คุณเป็นแล้ว แล้วก็คนในฝันของคุณอยู่ไม่ไกลแน่นอนค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 3 นะคะ สำหรับหัวข้อ คนในฝันมีจริงไหม อย่างแรกก็เช่นเคยนะคะ เราจะมาส่องกันก่อนว่าคนในฝันในรูปแบบที่คุณปรารถนาเนี่ย เขาเป็นคนยังไงนะคะ อย่างแรกก็เรียกได้ว่าต้องเป็นคนที่มีความยุติธรรมในหัวใจ เป็นคนที่อยู่ในหลักเกณฑ์ของความเป็นเหตุและก็เป็นผลนะคะ และก็เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ มีหัวใจที่ยึดมั่นรักจริง รักแท้แน่นอน และก็อาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการเดินทาง การใช้ชีวิตอย่างอิสรภาพนะคะคุณเองอาจจะเป็นสายมูเตลูหรือว่าคนที่ชอบในเรื่องของการไปวัด เข้าในเรื่องของศาสนาที่คุณศรัทธาหรือแม้กระทั่งการทำสมาธิการใช้ชีวิตอยู่กับ Higher Self หรือว่าการ Connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกชื่นชอบ และคุณเองก็อยากจะให้คนรักของคุณนะคะ เป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมนะคะ ในแบบที่คุณเป็นอยู่ในความชอบแบบเดียวกันกับคุณนะคะ รวมทั้งเป็นคนที่มีความหวานมากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เอาใจใส่กันเต็มที่นะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะปรับปรุงแล้วก็เหมือนแบ่งปันซึ่งกันและกัน ทำอะไรที่มันสอดคล้อง ปรับตัวเข้าหากันนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตกันแบบมีความสุข อิ่มเอมใจ สบายใจ อยู่ที่ไหนถ้าได้อยู่ด้วยกันก็มีความสุขเสมอนะคะ และนี่ก็คือมาตรฐานคนในฝันของคนที่เลือกกองนี้นั่นเองนะคะ และต่อมาเราก็จะมาดูตามหัวข้อนะ ก็คือ คนในฝันของคุณเนี่ยจะกลายมาเป็นคนในชีวิตจริงได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งแน่นอนว่านะคะชีวิตจริงของคุณเนี่ยการจะเจอกับคนในฝันนั้นอาจจะต้องจัดการกับความกังวลใจและก็ความหวาดกลัวของคุณเองก่อนนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณไม่กล้าที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือว่าได้แต่แอบมองแอบส่อง ถ้าหากมีคนที่ชอบอยู่แล้วก็จะได้แต่มองเขาห่างๆอยู่ไกลๆอย่างห่วงๆ อารมณ์แบบไม่กล้าเข้าหาไม่กล้าไปจีบก่อน หรือว่ามีความคิดเยอะนะคะในความสัมพันธ์ต่างๆ บางครั้งคุณเองก็อาจจะมีความรู้สึกกลัวนี่แหละค่ะเป็นหลักเลยนะ ในเรื่องของความกลัวความกังวลของคุณเนี่ยทำให้คุณไม่กล้าเริ่มต้นความสัมพันธ์ ไม่กล้าที่จะชัดเจนหรือว่าผูกมัดกับใคร มันก็เลยทำให้โอกาสในการที่จะได้เจอคนในฝันจริงๆเนี่ยมันค่อยๆลิบหลีลิบหลีลงไปทุกทีนะคะ อารมณ์เหมือนกับว่าไม่ว่าจะมีใครเข้ามาเนี่ยคุณเองก็จะตั้งป้อมไว้ก่อนว่า ถ้าเกิดอยู่กับเขาแล้วฉันจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่าเขาจะรักจริงๆไหม หรือว่าจะอยู่ด้วยกันได้นานหรือเปล่า เคมีมันจะเข้ากันไหม คำถามเยอะซะเหลือเกินนะคะ คนกองนี้ในหัวใจของคุณเนี่ย เวลาจะเริ่มต้นกับใคร คุณจะมีความรู้สึกกังวลใจเรื่องของความแตกต่าง แล้วก็นะคะในเรื่องของ เรียกได้ว่าความเข้ากันได้หรือการมีอะไรบางอย่างที่คุณกลัวว่าความสัมพันธ์มันจะไม่ค่อยดีอย่างที่คุณคิดเอาไว้หรือว่าปรารถนานะคะ อาจจะเรียกได้ว่าคาดหวังแล้วกลัวว่าจะผิดหวังประมาณนั้น แล้วก็ในเรื่องของคู่ที่จะมานะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่คนในฝันแบบที่คุณคิดเอาไว้ 100% เพราะว่ามันมีความแตกต่างนะคะ ในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาความคิดความศรัทธา ซึ่งมันก็ไม่ตรงกับไพ่ที่2ที่คุณบอกว่า คุณปรารถนาจะได้คนที่มีความชอบคล้ายๆกัน หรือว่ามีศีลธรรมอะไรที่มันไปในรูปแบบของศาสนา หรือว่าสิ่งที่ปฏิบัติมาเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่ามันมีในเรื่องของเคมีแล้วก็ความดึงดูดนะคะ แล้วก็คนที่จะมาเป็นคู่ของคุณเนี่ย อาจจะมีความแตกต่างกันในบางส่วนที่ทำให้คุณรู้สึกกลัวหรือว่ากังวลใจ อันนี้สำหรับคนที่มีคนที่ส่องๆมองๆอยู่แล้วนะคะ คุณจะมีความรู้สึกไม่กล้าเข้าหาคนคนนั้น แล้วก็ลังเลใจในความแตกต่างของเขากับคุณ ว่ามันจะไปด้วยกันได้ไหม เพราะงั้นตรงนี้ก็เลยทำให้คุณห่างออกจากเขาไปนะคะ ด้วยความกลัวในใจของคุณเนี่ยแหละ แต่ว่านะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลยเนี่ย คุณเองก็อาจจะต้องเปิดตัวให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าความกังวลใจหรือว่าความไม่แน่ใจในเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครเนี่ย มันทำให้คุณนะคะ อาจจะเรียกว่าเก็บตัวหรือว่าปิดตัวในเรื่องของความรักมากเกินไป บางทีคุณอาจจะต้องหาสังคมเพิ่มหรือว่าเรียนรู้ที่จะเข้าสังคมหรือว่าคุยกับใครบางคนนะคะ การลองคุยไม่ได้เสียหายค่ะ ยังไงก็ คิดซะว่าเรามีส่วนในการตัดสินใจนะคะ เพราะว่าความรักนั้นตบมือข้างเดียวไม่ดังนะจ๊ะ เพราะงั้นไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ ถ้าหากเขาชอบเราและเราชอบเขา สิ่งที่สำคัญอยู่ก็คือการปรับตัวเข้าหากัน เพราะงั้นไม่มีอะไรต้องกลัว คุณเองไม่ใช่คนเดียวที่ต้องพยายามในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเจอกับความแตกต่างอะไรก็ตามนะคะ คนกองนี้เชื่อว่าถ้าหากคุณสามารถเอาชนะความกลัวของคุณเองได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์จะไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะปัญหาในหน้าไพ่มีอย่างเดียวคือ ความกลัวแล้วก็ความกังวลใจของคุณเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้สำหรับคำแนะนำของไพ่อลิสนะคะ เขาบอกว่าให้คุณตื่นค่ะ ตื่นนะคะสำหรับทุกคนนะคะ ได้เวลาที่คุณจะต้องตื่นจากโลกแห่งความฝัน และก็ความกลัว การยึดโยงกับความหวาดระแวงนะคะ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริงในชีวิต แต่มันเกิดขึ้นในความคิดและก็ความรู้สึกของคุณเพียงแค่คนเดียว เพราะงั้นเมื่อใดก็ตามนะคะ ที่คุณเอง ยังคงอยู่กับอดีต หรือว่าอยู่กับอนาคตแต่ว่าไม่ได้มองในเรื่องของปัจจุบัน มันก็จะทำให้คุณนั้นเหมือนกับการนอนหลับไหลในช่วงเวลาที่คุณยังคงลืมตาอยู่นั่นแหละค่ะ เพราะงั้นสิ่งเหล่านี้นะคะ อลิสบอกว่าได้เวลาที่คุณจะตื่นขึ้นมาเจอโลกแห่งความเป็นจริง และอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้นนะคะ อย่ามัวแต่เลื่อนลอยหรือว่าปล่อยให้ชีวิตของคุณที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันหายไปนะคะ คุณจำเป็นจะต้องใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับ การถูกปลุกให้ตื่นในเรื่องของทัศนคติความคิด แล้วก็ความเชื่อนะคะ อย่าไหลไปกับสิ่งต่างๆที่อยู่ในชีวิตของโลกสามมิติหรือว่า ความกลัวความสงสัย แต่ให้ตื่นขึ้นมาอยู่กับโลกของจิตวิญญาณ เน้นในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็สัญชาตญาณให้มากขึ้นนะคะ แล้วคุณจะสามารถออกจากความกลัวของคุณเอง และก็เริ่มต้นนะคะ เรียนรู้กับใครสักคน เผื่อคนคนนั้นจะเป็นคนในฝันในชีวิตจริงของคุณได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมา แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 4 นะคะ ในหัวข้อ คนในฝันมีจริงไหม อย่างแรกเราก็จะมาส่องกันก่อนนะคะว่าสเปคของคนในฝันในกองนี้นะคะ คุณฝันถึงใครแบบไหนยังไงกันแน่นะคะ อย่างแรกเลยคุณคิดว่าคนที่เป็นคนในฝันเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ใช่ของกันและกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเนื้อคู่เลยก็ว่าได้นะ เป็นคนที่เรียกได้ว่าอาจจะให้ความสบายใจ เวลาที่คุณอยู่กับเขา คุณจะมีความรู้สึกเหมือนทุกอย่างมันเป็นอะไรที่มันโฟลว์มากๆเลยนะคะ มัน ปล่อยไปตามกระแสค่ะ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องพยายามสร้างภาพหรือว่าทำอะไรที่มันหนักหนาสาหัสในการไม่เป็นตัวเอง แต่ว่าเหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ จะมีความเป็นตัวของตัวเองได้ทั้งคู่ แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกที่ มีความสุขใช้ชีวิตแล้วก็ดูสบายๆนะคะ อะไรก็เข้ากันได้ดี แล้วก็มีความสุขแล้วก็สนับสนุนดูแลกันและกันไปอะค่ะ เรียกได้ว่าช่วยเหลือเกื้อหนุนแล้วก็ไม่เห็นแก่ตัวนะคะ ที่สำคัญมีคนที่มีความแบบเป็นนักวิชาการนิดๆแม้อารมณ์เหมือนเป็นผู้รู้ชอบศึกษาชอบเรียนรู้ ชอบการอ่านหนังสือหรือว่าถามอะไรแล้วตอบได้เหมือนอับดุลประมาณนั้นเลยนะคะ ก็ค่อนข้างจะมีความเป็นนักวิชาการนักปราชญ์ใช้ความคิดเก่งอะไรพวกนี้ รวมทั้งมีพลังงานของราชินีถ้วยนะคะ มีความอ่อนโยน อ่อนหวาน นุ่มนวล ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง หรือเป็นเพศไหนก็ตามนะคะ มีความเป็นคุณแม่อยู่ในตัว ให้ความรู้สึกอยู่ด้วยแล้ว คนคนนี้อบอุ่นจังเลย และที่สำคัญนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะอะไรกับสังคมมากมายนัก ค่อนข้างจะมีความ private เป็นส่วนตัว และก็รักครอบครัวนะคะ อาจจะดูนิ่งๆ เงียบๆอารมณ์เหมือนแบบเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีมาดนิ่งอยู่พอสมควร นี่ก็เป็นสเปคของคนที่เลือกกองที่ 4 นั่นเองนะคะ และก็เราจะมาดูว่าตามหัวข้อนะคะ คนในฝันคนนั้นจะมีตัวตนอยู่ในชีวิตจริงหรือเปล่านะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ คุณเองนั้นอาจจะเรียกได้ว่าเจอเขานะคะจากการที่อยู่ในสังคมเพื่อนเนี่ยแหละค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพื่อนแนะนำให้กันนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ เติมเต็มซึ่งกันและกันจนกลายเป็นความรักในที่สุดนะคะ และก็นะคะสำหรับความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่า ต้องให้เพื่อนช่วยนะคะสำหรับบางคนที่ไม่ค่อยกล้าในการเปิดตัวหรือว่าเป็นคนนิ่งๆไม่กล้าเข้าสังคมไม่กล้าพูดคุยนะคะเพราะว่ามีไพ่ของราชินีพระจันทร์ซึ่งราชินีพระจันทร์เนี่ยจะเป็นไพ่ธาตุน้ำนะคะอารมณ์แบบว่า มีความเก็บเนื้อเก็บตัวมีความลึกลับไม่ค่อยเปิดเผยชอบใครยังไงก็ไม่กล้าพูดนะคะเพราะงั้นแน่นอนค่ะว่ากองนี้นะคะต้องให้เพื่อนช่วยในเรื่องของการเป็นพ่อสื่อแม่สื่อสารความสัมพันธ์ให้กับคุณนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าเก็บตัวมากจนเกินไปเนี่ยมันขึ้นไพ่ว่าคุณปลีกวิเวกไปแล้วนะคะช่วงเวลานี้ขอให้คุณออกมาเจอเพื่อนบ่อยๆนะคะแล้วก็สังสรรค์กับเพื่อนฝูงบ้างนะคะรับรองได้เลยว่าคุณจะได้เจอคนในฝันของคุณผ่านการคบกันกับเพื่อนหรือว่าผ่านการเป็นเพื่อนกันมาก่อนเนี่ยแหละค่ะและแน่นอนว่าเขาจะมาเติมเต็มความสุขให้กับคุณเหมือนกับสิ่งที่คุณปรารถนาเอาไว้อย่างแน่นอนนะคะและก็นะคะสำหรับคำแนะนำสำหรับไพ่อลิสคนที่ยังไม่ได้เจอนะคะก็เรียกได้ว่านะคะคุณจะต้องมีความเชื่อและความศรัทธาให้มากขึ้นอย่าอยู่ใน comfort zone มากจนเกินไปนะคะ area หรือว่าพื้นที่ส่วนตัวของคุณไม่ได้สามารถทำให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณได้เพราะงั้นอย่างแรกเลยก็คือจำเป็นอย่างมากเลยค่ะที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าออกไปเจอกับใครบ้างนะคะนิสัยเดิมๆหรือว่าอะไรเดิมๆของคุณมันอาจจะไม่เกื้อหนุนในเรื่องของ การพัฒนาให้เกิดความสัมพันธ์นะคะ เพราะงั้นอย่ากังวลกับโชคชะตานะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณสามารถกำหนดโชคชะตาของคุณได้ในส่วนหนึ่ง เพราะงั้นอะไรก็ตามนะคะที่คุณปรารถนา คุณจะต้องลงมือทำแล้วก็เปลี่ยนแปลงโชคชะตาด้วยตัวคุณเอง แล้วก็แน่นอนนะคะว่าสำหรับใครที่มีคนที่ชอบอยู่แล้วแต่ไม่กล้าเปิดใจ ก็ตามคำเดิมนะคะ คือให้เพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะ ช่วยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกกองที่4นะคะ ให้คนได้เจอคนในฝันเร็วๆ แล้วก็ได้สมหวังในความรักดังใจปรารถนานะคะ และขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมานะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ